Infinix Zero 5G ปี 2023 vs กับ Infinix Zero 20 ทั้ง 2 รุ่นนี้ราคาใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แล้วก็มีหลายคนถามมาเยอะมากๆว่าจะซื้อรุ่นไหนดี ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดหัวใจให้ผมนิดหนึ่งนะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมราคาของทั้ง 2 รุ่นนี้ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ Zero ปี 2023 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 8,290 บาท ส่วน Zero 20 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยผมอ้างอิงจากทางเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ แน่นอนว่าจะมีราคาปรับขึ้นลงตามกาลเวลานะครับ แต่ว่าราคาน่าจะไม่ห่างกันเกิน 500 บาทนะครับผม มาเริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วดีไซน์เนี่ยแล้วแต่คนชอบเลยนะ แต่ผมว่าทุกคนน่าจะเอนเอียงไปทางฝั่ง Zero ปี 2023 หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะให้กล้องหน้าแบบเจาะรูมานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เครื่องที่บางแล้วดูแบบเรียบหรูมากๆเนี่ยทาง Zero 20 จะดูสวยกว่ามากๆเลย อันนี้คือส่วนตัวนะ ความหนาของเขาเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 8 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ มาดูสเปคตัวหน้าจอกันนะครับผม Infinix Zero 5G ปี 2023 นะครับ จะให้หน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียดที่ Full HD Plus ใส่ความลื่นไหลให้มาถึง 120 Hz เลยนะครับ แล้วก็ดันแสงสว่างได้สูงถึง 500 nits ด้วยกัน เปรียบเทียบกับทาง Infinix Zero 20 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะให้หน้าจอ OLED มาเลยนะ เรียกได้ว่าสู้แสงได้ดีมากๆ หน้าจอกว้างที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ความลื่นไหลใส่มาที่ 90 Hz นะครับ ดันแสงสว่างได้ประมาณ 700 nits นะครับทุกคน ดูจากสเปคหน้าจอเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคุณต้องการจอสวย ถ้าคุณต้องการจอสว่างกว่านะครับ ให้ไปทาง Infinix Zero 20 ได้เลย ส่วนใครต้องการจอลื่นกว่า ต้องการจอใหญ่กว่านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องการกล้องแบบเจาะรูด้วยเนี่ย ก็ให้ไปทาง Infinix Zero 5G ปี 2023 ได้เลย ในส่วนของ performance ของทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ทาง Zero ปี 2023 นะครับ จะได้เป็น Dimensity 1080 นะครับ ความเร็ววิ่งสูงสุดที่ 2.6 GHz GPU Mali G68 MC4 ทาง Zero 20 นะครับ จะได้เป็น Helio G99 วิ่งสูงสุดที่ 2.2 GHz GPU Mali G57 MC2 แน่นอนว่าจริงๆ แล้วการใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แต่ว่าทาง Infinix Zero 5G ปี 2023 เนี่ยจะเด่นกว่าในเรื่องของ CPU GPU ที่เหนือกว่าตัว G99 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเน้นเรื่องของการเล่นเกม แล้วก็เน้นในเรื่องของ SIM 5G เนี่ยก็ให้ไปซื้อตัว Zero ปี 2023 ได้เลย ในส่วนของเรื่อง RAM แล้วก็ความจุเนี่ยจะให้มาเท่าๆกันเลยนะครับที่8 กิกความจุ 256 กิกนะครับ ทีนี้ประเด็นหลักๆเนี่ยก็อยู่ในเรื่องของกล้องด้วยนะครับ ตัวกล้องหลักนะครับของตัว Zero ปี 2023 นะครับจะให้มาสูงสุดที่ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ที่ 4K 30 fps ตัวกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลนะครับ vs กับทางตัว Zero 20 เนี่ยเขาจะมีภาษีที่เหนือกว่านะครับ เพราะว่าเลนส์หลักที่เขาใส่มาให้เนี่ยถึง 108 ล้านนะครับ แล้วก็มีเลนส์ ultra wide มาให้ด้วยนะครับที่ 13 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้ที่ 2K 30 fps นะครับ แต่ว่าที่จะโดดเด่นมาก ๆ เลยก็คือตัวกล้องหน้าของเขานั่นเองนะครับ ที่สูงสุดถึง 60 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เป็นกล้องหน้าแบบ auto focus ด้วย แล้วก็ใส่ OIS แบบฮาร์ดแวร์มาด้วยนะครับ ซึ่งกล้องหน้าเนี่ยยังถ่ายวิดีโอได้ถึง 2K อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ถ้าคุณในเรื่องของกล้องนะครับ ก็ให้ไปซื้อตัว Infinix Zero 20 จะดีกว่านะครับ รวมถึงในเรื่องของลำโพงคู่ด้วยนะครับ ทาง Infinix Zero 20 เนี่ยก็จะใส่ลำโพงคู่มาให้ เมื่อเปรียบเทียบกับทาง Infinix ปี 2023 เนี่ยที่ไม่ได้ใส่มาให้นั่นเอง มาดูในเรื่องของแบตกันบ้างนะครับ ตัว Infinix Zero 5G ปี 2023 จะให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ใส่ระบบชาร์จเร็วมาถึง 33 วัตต์ด้วยกัน ส่วนทาง Infinix Zero 20 เนี่ยจะให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็วที่ 45 วัตต์นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณต้องการมือถือที่แบตอึดกว่า แบตอึดกว่าแบบเยอะมากๆอ่ะ ให้ไปซื้อตัว Zero ปี 2023 เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเน้นเรื่องของการชาร์จเร็วมากกว่าเนี่ยก็โอเค ก็ไปซื้อตัว Zero 20 ก็ได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเรื่องของแบตนะครับผมเอ็นเอียงไปทางตัว Infinix Zero 5G ปี 2023 มาก ๆ นะครับ โอเคมาสรุปให้มันกระชับกว่านี้อีกสักนิดหน่อยนะครับผมว่าตกลงแล้วคุณเหมาะกับรุ่นไหนมากกว่านะครับ ในส่วนของ Infinix Zero 5G ปี 2023 เนี่ย สิ่งที่คุณจะได้จากเขาที่เหนือกว่าอีกรุ่นหนึ่งเนี่ย ก็คือในเรื่องของหน้าจอที่มีความลื่นไหลกว่านะครับ หน้าจอที่มีความกว้างกว่าเล็กน้อย แล้วก็ได้กล้องแบบเจาะรูด้วยนะครับ มันก็จะพ่วงในเรื่องของดีไซน์นะครับที่มันจะรู้สึกโอเคกว่ากับหลาย ๆ คนนะครับผม แล้วก็ได้ CPU ที่แรงกว่ารองรับ 5G ด้วยนะครับ เล่นเกมได้แรงกว่ามาก ๆ กล้องนะครับถ่ายวิดีโอ 4K ได้นะครับ ตัว 20 เนี่ยถ่ายไม่ได้นะทุกคน แล้วก็แบตนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่แบตอึดมากๆนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าตัว CPU รุ่นใหม่เนี่ยสามารถจัดการพลังงานได้ดีกว่านั่นเอง ส่วน Infinix Zero 20 นะครับ ข้อดีที่จะเหนือกว่าตัวปี 2023 เนี่ยก็คือ คุณจะได้หน้าจอแบบ OLED นะครับที่สู้แสงได้ดีกว่า แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะบางกว่าด้วยนะครับ แต่หน้าจอเนี่ยจะเป็นติ่งทรงหยดน้ำนะ หลายๆคนน่าจะไม่ชอบใช่ไหมครับ CPU อาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเล่นได้แล้วนะ แต่ว่าที่เด่นกว่ามากๆก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับ ตัวกล้องหลักเนี่ยก็สูงกว่ามากๆนะครับถึง 108 ล้านเนาะ แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับที่มี auto focus มาให้ เพราะฉะนั้นคุณจะได้กล้องหน้าที่ถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอได้อะรวมถึงการถ่ายวิดีโอของกล้องหน้าด้วยนะครับที่ใส่ OIS แบบฮาร์ดแวร์มาด้วยนะครับ ได้ลำโพงคู่ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ระบบชาร์จเร็วกว่าด้วยนะครับ อันนี้คือข้อดีที่แตกต่างกันของระหว่าง 2 รุ่นนี้นะครับในราคาเท่ากันเห็นปะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบรุ่นไหนเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าใครใช้รุ่นไหนอยู่นะครับ ก็เอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย